ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 แฟนสิงห์บลูส์อดใจรอไกเซโดส่งสัญญาณจ่อเซ็นสัญญาซบเชลซี มอยเซสไกเซโดมิดฟิลด์ของทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแบะท่าจ่อย้ายไปค้าแข้งกับเชลซีแล้ว หลังถูกพบว่ากดไลค์อินสตาแกรมของทีมมหาเศรษฐีแห่งกรุงลอนดอน ไกเซโดตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับ กระทั่งหลังเขาพาทีมนกนางนวลคว้าอันดับไปเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปได้เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของสโมสร โรเบโต เดแซบี้กุนซือของทีม Amex Stadium ก็ยอมเปิดทางให้เขาย้ายทีมได้ อย่างที่เจ้าตัวต้องการเช่นเดียวกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ที่ลงเอยกับลิเวอร์พูลแล้ว อย่างไรก็ดีสถานการณ์ล่าสุดเดอะกันเนอร์สอกเขาล้มเลิกความสนใจ ในการสัญญากับมิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์เนื่องจากพวกเขาจำเป็นต้องใช้เงินสูงถึง 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,200 ล้านบาท ในการดึงตัวดิแคลนไลซ์มาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดจึงทำให้กุนซือมิเกลอาร์เตต้าเลือกคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษแทน ต่อจากกรณีดังกล่าวส่งผลให้เชลซีสบโอกาสได้ตัวไกเซโดไปเสริมทัพ โดยที่ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมันอ้างว่าขุนพลทีมไบรตันเลือกเดินทางสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้ว และกำลังเจรจากันในขั้นตอนสุดท้าย พร้อมกันนี้ไกเซโดในวัย 21 ปีขยับตัวเหมือนเป็นการส่งสัญญาณยืนยัน กับข่าวดังกล่าวด้วยการกดไลค์อินสตาแกรมของสิงห์บลูซึ่งโพสต์ภาพของเอเดนอาซาในแอคชั่นดีใจ หลังจากยิงประตูลิเวอร์พูลได้ในปี 2018 เนื่องจากโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้า ระบุออกมาว่าทีมเงินถังจากกรุงลอนดอน จะเปิดบ้านต้อนรับหงส์แดงในนัดแรก เชลซีมีเงิบสื่อปูดโอนาน่าสนเฝ้าเสาให้แมนยู เดอะการ์เดียนระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสได้ตัวอังเดรโอนาน่าในทวารของอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพสูงกว่าเชลซี เนื่องจากมือกาวผิวสีสนใจย้ายไปเฝ้าเสาให้กับผีแดงมากกว่า โอนาน่าถือเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เอริกเทนฮากนายใหญ่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายตาเอาไว้เนื่องจากเขามีแผนซื้อผู้รักษาประตู ที่สามารถใช้เท้าได้ดีมากดดันดาบิดเดเคอาและวางตัวให้เป็นทายาทในอนาคตของโกชาวสเปนิชด้วย เมื่อถึงเวลาที่เขาย้ายออกไปจากโรงละครแห่งความฝัน ขณะเดียวกันมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าอังเดรโอนาน่าอาจจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจากสิ้นเดือนนี้ เนื่องจากจนถึงขณะนี้เขายังไม่ได้ลงน้ำหมึกต่อสัญญากับสโมสร นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเชลซีของกุนซือมาริซิโอโปเชติโนตลอดจนท็อตแนมฮอสเปอร์ถูกปูดว่าสนใจทาบทามโอนาน่าเช่นเดียวกัน แต่สื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าจอมหนึบทีมงูใหญ่พิศวาสจะย้ายมาเป็นขุนพลของผีแดงมากกว่าเชลซี แม้ว่าสิงห์บลูจะกระหายได้ตัวเขาไปแทนเกปาอาริซาบาลากาและก็เอดูอาร์เมนดี้ก็ตามนะครับกระนั้นก็ดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องยอมจ่ายเงิน 40-50 ล้านปอนด์หรือราว 177 ถึง 2,222 ล้านบาท เพื่อดึงตัวโอนาน่ามาเสริมทัพ แต่ขณะเดียวกันเอริกเทนฮากมีตัวเลือกรายอื่นๆ นอกเหนือจากผู้รักษาประตูในวัย 27 ปีเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะดิโก้คอสตาในด่านตาข่ายทีมปอร์โต ซึ่งตกเป็นข่าวกับเรดเดวิลส์อีกรายนะครับ ห้ามผ่อนจ่ายอาร์เซนอลเตรียมยื่น 100 ล้านปอนด์ให้เวสต์แฮมปล่อยไลส์ อาร์เซนอลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะยื่นข้อเสนอใหม่จำนวน 100 ล้านปอนด์หรือราว 4,200 ล้านบาท ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาในการปล่อยตัวเดแคลนไลส์กองกลางความแกร่งให้ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เดอะกันเนอร์สต้องพบกับความผิดหวังเมื่อโดนเวสต์แฮมปฏิเสธหน้าหงายนะครับหลังจากยื่นข้อเสนอครั้งแรกโดยคาดว่าตัวเลขที่เสนอให้กับขุนค้อนจำนวน 90 ล้านปอนด์หรือราว 3,780 ล้านบาทยังไม่เป็นที่พอใจสักเท่าไหร่สำหรับตอนนี้สกายสปอร์ตสื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานว่าทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเตรียมจะพัฒนาข้อเสนอใหม่โดยคาดว่าพวกเขายังคงยึดตัวเลข 90 ล้านปอนด์แต่จะเพิ่มอีก 10 ล้านปอนด์หรือราว 420 ล้านบาทรวมเป็น 100 ล้านปอนด์เพื่อให้เวสต์แฮมพิจารณาอีกรอบอย่างไรก็ตามเดลิเมลสื่ออีกฉบับของอังกฤษรายงานว่าตัวเลขรวมทั้งหมดที่อาร์เซนอลจะยื่นให้กับเวสต์แฮมไม่ใช่ปัญหาเดียวที่ต้องสะสางให้ได้เพื่อที่ไรซ์จะย้ายไปเล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเพราะเชื่อว่าเดอะกันเนอร์สอยากผ่อนจ่ายในระยะยาวซึ่งทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับทั้งนี้ไรซ์ถือเป็นที่หมายปองของอาร์เซนอลมาโดยตลอดเพราะเขาคือนักเตะเป้าหมายอันดับแรกที่มิเกลอาร์เตต้าต้องการดึงตัวมาเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามไอ้ปืนใหญ่ต้องเจอกับคู่แข่งตัวฉกาจเนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากจะสัญญากับกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้เช่นเดียวกันนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ